สวัสดีจ้า มาอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เป็นครึ้มๆ ฝนกำลังสิมา มื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาปู ไปเอารถเข้าศูนย์มา ก็เลยแวะซื้อที่ทางเลี่ยงเมืองอะ ทางเลี่ยงเมืองมันจ่า เห็นปะ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น ขนมจีนน้ำยาปู อันนี้เซตทานสองคน 150 แต่เราไม่ทานสองคน <laughs> เราจะทานคนเดียว มันก็จะมีอย่างนี้ ไม่รู้จะกินไหม ไว้ก่อน ผักนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย ว้าว มีแตงกวาดอง แครอทดอง ผักกาดดอง ดองหวาน ดองหวานไม่ใช่ดองเค็ม หัวไชเท้าดอง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เทน้ำยา <laughs> เดี๋ยวกูถ่ายรูปก่อน แม่ แม่ แล้วก็น้ำยา ก็จะมีเสียงมัน สังกะสีปองแปงปองแปงปองแปง มันเดี๋ยวกะแดด เดี๋ยวกะครึ้ม บ่แดดดอก แต่ว่ามันเป็น มันร้อนๆ แต่ว่าฝนจะมา อยู่ดอนโมง ฝน มันน่าจะมาทางนี้แหละ ปุ๊บ ฮ่าฮ่าฮ่า ก็จะล้นๆ หน่อยนะคะ จานเราก็จะจาน นี่ถือว่าจานใหญ่แล้วนะ ไม่ได้เอาถาดมา อื้อหือ เย็นดี ปุ๊บ คำแรก อันนี้คือขนมจีนน้ำยาปู เจ้าดังอยู่นะคะ ขอนแก่น ขอนแก่น ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่น ใกล้ๆ ตรงข้ามกับ อบต. เทศบาล อีหยังนี่ล่ะ อื้อหือ แซ่บ มันก็สิแซ่บของเขาแหละเนาะ เจ้าดังไหม เจ้าใหญ่ เคยผ่าน ผ่านบ่อย แต่ว่ามันอยู่อีกทางหนึ่งก็เลยบ่ได้แวะจักเทื่อ รอบนี้ก็เลยว่าเอารถไปเข้าศูนย์ ได้จังหวะ มาเด้อจานบักใหญ่ แซ่บคัก เด็ดใจ ให้ปลากินด้วย ใบมะกรูด โอ้ พริกเผ็ดอยู่นะ เห็นดอกอัญชัน ให้เราไปเก็บดอกอัญชันนี้ทันไหมเนี่ย ขนมจีนน้ำยาปู ข้าวเช้า ข้าวเช้าไปเลยบ่ได้กินข้าว มันเป็นแผนของเราแหละ เรากะว่าเราจะต้องแวะซื้อให้ได้ เราก็ได้กินจริงๆ มันหลายอีหลีเด้อ มันจานน้อยๆเด้อเนี่ย คันกินบ่หมดอย่าว่ากันเด้อ ส่วนมากก็เป็นคนบ่ค่อยกินหลายนะ แต่ขนมเส้นมื้อนี้ก็สิลองสู้เบิ่ง สิไปสุดส่ำใดกัน ส่ำนั้นล่ะ ตัว ผักดองนี่เขาสิเป็นตัวที่ แก้เลี่ยน ใช่ไหม จากความรู้สึกที่กินนะ อันนี้บ่รู้ นาเราก็จะอยู่ ทาง ออกมาจากหมู่บ้าน เดี๋ยวกล้องอีกนิดนึง ใกล้สิเอี่ยมแล้ว มันคำใหญ่มาก <laughs> ลมเย็น ลมวีวี เหมือนจะมานะฝน ปากติด ว่าบ่เผ็ดกัน ขี้มูกไหลอยู่นะ ความต่างของร้านนี้กับร้านศรีสะเกษ ร้านนี้น่าจะเป็น เขาใช้ตัวท้องปูอ่ะ มันจะมีกลิ่นของปูแหละ แต่ว่ามันก็ฟีลปูอยู่ ขอโทษที แต่ร้านของศรีสะเกษเขาจะหอมแบบอ่อนๆ แต่ว่ามีเนื้อปู มันจะได้ฟีลกลิ่นปู เพราะว่ามันมีเนื้อปู มีกรรเชียงปูเลยแหละ อยู่ในเซ็ต 50 บาทนะ คลิป EP ก่อนๆ น่ะ เคยเอาลงอยู่ ตอนนั้นซื้อมาจากศรีสะเกษ ร้านปูเป็น อันนี้ก็ไม่ได้ว่านะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าอร่อยอยู่ ฟีลผักได้เยอะ ก็ต่างกันเนาะ ใครอยู่ใกล้ก็ถือว่าดีทั้งสองอันเลย ไม่ได้ว่า ไม่ได้ดราม่าของร้านไหนนะ แต่เทียบกันดูระหว่างที่กิน อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร กินไปบ่นไป ในฐานะผู้บริโภค อร่อย อร่อยทั้งสอง แต่ตัวนั้นก็เป็นร้านขายอาหารทะเลไง ก็คือปูสดๆ มันก็จะเป็นฟีลเนื้อปูอยู่ ฟีลแบบร้านใหญ่เนาะ เขาก็ต้องทำแบบเยอะๆ มันได้กลิ่นท้องปูอ่ะ มดก็อยากกินด้วย อยู่ทุ่งนา ลุงศรีเริ่มอืดแล้ว เก่งมาก 150 บาท กินคนเดียวหมด ไม่เกลี้ยง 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 เราจะผัก มาม่าไม่ชอบกินผัก คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ บ๊ายบาย ลาไว้เลยค่ะ